แตงโมเห็นงูเห่า งูเห่า งูเห่าอยู่ในน้ำ แผ่แม่เบี้ยยังน่ากลัวเลย เดี๋ยวจะเหม็น ดู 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 มีแต่เลือด มีแต่เลือดงู ตรงหน้ามีแต่เลือดงู อย่างเก่งเก่ง เลย เหนื่อย กลัวเขาไม่ตาย วิ่งไล่ฟัดจนมา เอาไม้เคลียร์ขึ้นจากบ่อให้ พอเคลียร์ได้กระโดดฟัดเอาฟัดเอาเลย ให้งูตั้งท่าได้เลย ยังไงน้ำลายก็ไหล ตายแล้วลูกมันตายแล้วลูก ตายแล้วตายแล้ว เห็นหางเขายังดิ้นอยู่คิดว่าเขายังไม่ตายเลยกัดหางใหญ่เลยจะให้ตายว่ะ ตายแล้ว หางมันดิ้นอยู่ ถ้าไม่ตายมันก็จะเอาจนแน่ใจว่าตายน่ะ